เดินมาตั้งแต่สองแควแล้วค่ะ
โอ้
มาด้วยกันค่ะ
เหรอลูก ลูกเก่งจังเลย
สวัสดีคร
แต่เมื่อักี้
บ
ขึ้นรถมา แต่ตอนนี้ว่าจะเดิน
ตั้มตั้มตั้ม หันมาดูน้องเขาหน่อยเขาเดินมาตั้งแต่สองแควนะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
หลวงตาให้นมไม่เอา ตอนจับกลับถึงก็เอามั้ง แกเหนื่อยแกไม่ยอมหิ้ว
อ๋อแกพิการแขนเลยครับผม อ๋อมีเด็กหญิงพิการแขนนะครับผม
สาธุค่ะมาแลไปบูชาน้ำเอาไปเป็นสิริมงคลหมดเลยพ่อให้ลูกหลานกินค่ะ บอกหินบอกหินเห็นน้องหรือยัง
เห็นน้องหรือยัง
นี่ ดูสิดูสิ นี่ เขาเก่งนะลูกนี่แม่
ไม่ใช่แม่ไม่มีค่ะ
อ๋อแม่ไม่มีอ๋อมีเด็กไม่มีอ๋อ
แม่เขาทิ้งตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คลอดมาเขาก็ทิ้ง คน มาสองแควเมื่อกี้
บ้านสองแคที่โรงเรียนนะพี่บาวถิน มีเด็กพิการแขนนะครับแขนแบบสั้นแบบมี2 นิ้วนะครับผม มาเดินติดตามหลวงตามาได้โหเป็น10 กว่ากิโลแล้วนะ เด็กนะ ได้กี่ขวบแล้วนะ
สี่แล้วค่ะ
4 ขวบโอ้โหเดิน4 ขวบเดิน10 กิโล10 กิโล ฮะ
จะให้ตังค์หลานนะ
ได้ เอาสตังค์บอก
สี่ขวบค่ะ
เอาสตังค์ก่อน
ไม่เอากับลูกเดี๋ยวดงไปเอา
ฮะ ถ้าเอาคุณปู่นิคมจะเฮ้อนะ
เอาเหรอ ไม่เอา
ปู่นิคมทำเลยฮะ
เอาจ้าเอาจ้า
สี่ขวบครับ มันเต้าหลานผมแต่ตัวใหญ่แต่ปอๆกัน
ย่า
หลานผมได้4 ขวบปลาย
ตั้งแต่ตอนเกิดมานี่ตัวเล็กนิดเดียวเองอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน
โอ้เก่งจังเลย
อ๋อ อันน่าเขาก็หลานมาฮ้องปู่ปู่ผมก็เลยใช้ตั้ง
อยู่ ICU
อ๋อ
อยู่ห้องอบอยู่ ICU เข้าโรงพยาบาลตลอดเลยแต่ไม่ได้กินนมแม่ด้วยค่ะตั้งแต่เกิดมาแม่เขาก็ทิ้งไม่ได้กินนมแม่
อ๋อแม่แกอ๋อแม่แกไม่ได้เลี้ยงเนาะ
ค่ะแม่ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อ
เขาคลอดแล้วเขาทิ้งเลยเหรอ
ก็อยู่โรงพยาบาลได้เดือนนึงแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลเขาก็
พี่ครับที่แนะนำผมว่าเดินห่างน้อยจะได้ภาพสวยผมทำตามพี่บอกแล้วนะครับพี่อะไรผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
ไปเลย ค่ะเขาก็หย่ากันกับน้องชายอะไรเงี้ยค่ะ เขาน่าจะเป็นที่แขนเขามั้ง ค่ะ
เป็นไรเนาะเขาก็อยู่ได้ ก็โตแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพจอะไรเพจชื่ออะไร FC แล้วเพจชื่ออะไร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ใน TikTok
หลังมาลูกหลังมา สวัสดีญาติธรรมทุกท่านครับ ฝากกดติดตามช่องปู่นิคมคัดไว้ทาง YouTube และ Facebook นะครับ YouTube มีทุกคลิปแต่ตอนเย็นผมลงแน่ครับ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2566
ตามไปพัก ว่าตะพุก อย่าคิดสั้นอย่าคิดสั้น
ครับผม สวัสดีครับพี่บ่าวถิ่นครับผม สวัสดีครับพี่ครับผม ตอนนี้ผมไลฟ์สดช่วงที่2ผมเอารถไปจอดข้างหน้าไว้ ให้มอเตอร์ไซค์มาส่ง ตอนนี้อยู่ที่หน้าอบต.
ตอนเช้าช่วงเที่ยงนะครับ
ที่นี่ครับ
ตำบลสะเนียนเนาะ
พักเที่ยงนี่
ที่นี่นะพี่นะ พักชั่วคราว เข้าห้องหน้าครับหลวงตา
ฝากกดไลค์กดแชร์รับ สำหรับคลิปนี้หลวงตาจะพักที่ นี่ครับ อบต.เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล สะเนียงนะครับผมพักเที่ยงดีนี้ครับผม
ตอนนี้จะเลี้ยวแล้วครับ
แม่ผ้าถวายไหม จับเลยครับคุณแม่จับสองมือเลยสาธุครับ
ฝากกดติดตามช่องปู่นิคมคัดไว้ ทาง YouTube นะตอนนี้หลวงตาเดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ
สาธุครับผมตอนนี้เลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวแล้วนะครับมาถึงแล้วครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะเนียงนะครับ หลวงตาก็จะพักเช้า เที่ยงที่นี่ครับ ก็คือเวลายังไม่ถึงเที่ยงแต่ว่า หลวงตาก็จะพักเป็นช่วงเที่ยงที่ผู้ที่ไป คุณหมอแล้วก็เลย พักประมาณ1 ชั่วโมง มาต่อ นี่อะไรครับ
ฝากติดตามกดติดตามช่องปู่นิคมทาง YouTube กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้หลวงตากำลังพัก เท้าหรือพักเที่ยงนะไม่แน่ใจ
ตาครับทำการแทนผอครับ
อ๋อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ